มื้อนี้สาวลาวลูกชาวนาพาพี่พาน้องลงจ่ำหันพี่น้อง สบายดีพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องลงจ่ำหันตอนเช้า นี่เนาะพี่น้อง เอาแก้วน้ำยา ไปพี่น้อง ทางกะเปื้อนพี่น้องเอ้ย ว่าฝนเช้าตกมื้อเช้านี่ตกมาอีกพี่น้อง โอ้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 พะลาด นี่พาพี่พาน้องลงจ่ำหันเนาะตอนเช้าเพราะว่า มา สมบัติน้อยเด้พี่น้องพากันคนละ มื้อ ลงจ่ำหันกะเพราะว่ายาคู ยาคูมีองค์เดียว พาพี่พาน้องมาลงจ่ำหันตอนเช้าเปื้อนมานำเฮียงอะนะดอย มันสิอ่ะ อ้าตัวยาคูหลัง ขอว่างก่อนปวดแขน เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุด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  ยาคูล้างกุฏิออกมาเลย โอ้ยาคูล้าง ครูทำความสะอาดตอนเช้าเลยวะเนี่ย อืมสายยางสายยางแตก เนาะพี่น้องวัดน้องเจโน ว่าสิพ้นเช้าบ่แล้วพัด ตอนเช้าพัดตกมาอีกท้องฟ้าก็คือสีครึ้มๆอยู่เนาะ นี่ ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม มาพี่น้องมากะ มาแต่ง เพราะว่าลงกะซ่องเฮือนนั่นแหละพี่น้องเพราะว่า ยังอีก เฮือนหลังหนึ่งเพิ่นลงมา ลงมาก่อน ซ่อมใหม่นะครับไว้ ซ่อมไหม ยาคูเพิ่นล้าง ที่ฝนตกเปื้อนลาย นี่เนาะพี่น้อง ถือคือช่องเฮือน บ้านน้อยกะ ยาคูองค์เดียวกะ แบบ ปันกันใส่คนละมื้อแต่ถือคนละ ปันใส่คนละมื้อแต่ถือ มื้อสองสองครัวลง สองเฮือนพี่น้องลงมื้อหนึ่ง ลงหม่องใดนี่มาโลดมาโลด ทางเปื้อน หอกองก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย จักปีได้แหละสิแล้วพี่น้อง สิเห็นอยู่นี่
เสียงแล้วเลย
เด้ ผ้า
กินอยู่พี่บ่
กระบอกอะไรเฮ้ย
เนี่ย
มาไว้ในย่ายคอยซ้ำมาอยู่ <laughs> ยานพระราช
อย่าคนก็แห้งเลย
<laughs> ฝนตกว่าพระราชพระราชลงหานั้นยาคู่บริษัท
ไม่ได้สนะ
เนี่ยมีแต่น้ำไม้เกิดอาหารเกิด อาหารป่าเกิดเนี่ย อันยังนะคือมันกับเผือกนะก๋วยเตี๋ยว กระเปียกอืม
เปียก
ใส่ผ้าเดียวแล้ว น้ำไม้ก็ใส่จานเดียว อืม เฮ็ดปวกนี่ออกบ่เลิกบ่ล่า มันตกลุหลายมันก็ออกคือว่า
อ้าย บ่ล้างซะก่อนบ่เนาะ ข้าวเปียกเพื่อใส่บ่เพื่อได้เมาแต่เบิ่งทางมันจะได้เบิ่งเข่งเบิ่งขามันจะได้เบิ่งผ้าขาว
เตะเบิ่ง ออกออกออก อืมเนาะพี่น้องเพื่อมารวบรวมกันกะ กับข้าวกะหลาย มีปิ้งปลาต้มน้ำไม้ ปะย่อไปไหนไป
ไหนก็ยากแต่ขลาดจ้ะ ได้
น้องเขามากุฏิ ยายหยาดเด้อ ยายหยาดเลย
ปุรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตัง วินาสสันตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุอาทัสสิเมอากาสิเมญาติมิตตาสะขะจะเม เปตานังทักขิณังทัสสะปุพเพ กะตะมะนุสสารังนะหิรุณังวะโสโกอายาวัญญาปริเทวนา นาตังเปตานามาตายาเอวังติตันติยาจโยอายัญจะโคทักขินาตินาสังฆมิสุปฏิทิตาติขรตัง หิตายาสตานาโสอุปกปติโสญาติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานาโภสัง จากตาอุลลาภรัญจภิกขุนามาลุปฏินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปคันต
สาธุ
ิ
นี่เนาะพี่น้อง ในวัดหนองสิโน บ้านหนองสิโน
เอาไม่ใช่กดจะออก
เนาะพี่น้องเลย ขอ จบสมัยซะก่อนเนาะพี่น้องบ่สุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม เอื้อยอ้ายป้าลุงอาทุกๆคนที่อยู่ ไส อยู่ไกลอยู่ไกลนะพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชม ได้ขอ
เอากระตุกมาอัดไว้ อัดไว้อยู่นี่เด้อ
จบสมัยซะก่อนเนาะพี่น้องบ่สุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม
ยายเบิด ห้ามเป็ดห้ามไก่
สบายดีพี่น้อง
มันบ่กินมันอิ่ม
ยังยาย
ห้ามเป็ดห้ามไก่เพิ่นนี่แหล้ววะ